คือการทำงานมากๆแล้วรู้เทคนิค หลายอย่างเนี่ย มันดีกับการตัดสินใจ การตัดสินใจเนี่ย ว่าวันนี้เราจะทำอะไร แล้วบางทีมันแก้ปัญหา ว่าตรงนี้ติดขัดยังไงเราเอานั้นมาใส่นี้ อย่างผมชื่นชมปิกัสโซอย่างหนึ่งเพราะว่าปิกัสโซเนี่ย เขาสามารถทำได้หลายสื่อหลายมีเดีย ทำสื่อนู่นสื่อนี้ทำปั้นหรือเบื่อปั้นทำเซรามิกทำอะไรเงี้ย ทำให้ชีวิตเขาเนี่ยตื่นมาก็ไม่ต้องคิดอะไรตื่นมาก็ทำงานศิลปะอย่างเดียว ไม่ต้อง ไม่มีเวลาที่จะต้องไป ทำงานแบกจ็อบอะไร ตรงนี้คือเป็นความสุขที่ ศิลปิน ควรจะต้องมีไง ศิลปะไม่ตายไม่ใช่จะมีสื่อ มีคอมพิวเตอร์มาฉะนั้นแต่นั่นมันไม่ได้ออกมาจากใจไง มันไม่ได้ออกจากใจมันเป็นแต่ วิธีการที่จะทำให้ศิลปะ มันเสร็จเร็วขึ้น คอนเซปต์ดีขึ้นเร็วขึ้น ใช้เทคโนโลยีมาช่วย แต่จริงๆแล้วเนี่ย ศิลปะเนี่ยควรจะเป็นสื่อออกมาจากใจ ศิลปะที่ดีเนี่ยมันจะต้อง สะท้อน ความรู้สึก ของผู้ที่ได้พบเห็น ไม่ใช่ว่า เราจะเอาความรวดเร็วทางเทคโนโลยีมาช่วย ทำให้ง่ายขึ้นจริงอยู่ สมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาคัดเอาลงหนังเนี่ย เขาจะต้อง ใช้ ตีสเกลขึ้น แล้วก็ขยายเดี๋ยวนี้ จากสเกลขึ้นมา พอถึงยุคสมัยใหม่เนี่ย ใช้ inkjet ยิงเข้าไปเลยแล้วก็ paint ก็ได้มันก็ช่วยทุ่นแรงขึ้น อันนั้นเป็นขั้นตอนวิธีการทำงานศิลปะ แต่จริงๆแล้วมันต้องออกจากใจ ออกจากใจเข้ามาข้างใน แล้วก็สั่งออกไป ถึงจะมี เทคโนโลยี เกิดขึ้นมามากมายเนี่ยแต่ถ้าเราไปหลงกับเทคโนโลยีเนี่ยใครๆก็ทำเหมือนกันได้หมด แต่สิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้ก็คือว่าที่ออกมาจากใจแต่ละคนมันต่างกัน การออกมาจากใจต่างกันเนี่ยมันเป็นเรื่องเฉพาะตัว แต่ไอ้นั่นเทคโนโลยีทุกคนเรียนรู้ได้ กดปุ่มนั้นปุ่มนี้มันออกมาอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นศิลปะที่ซ้ำซาก แล้วก็ พอซ้ำซากมากขึ้นคนทำมากขึ้นมันก็ไม่มีความหมาย มันสู้ที่เรารู้สึกจริงๆออกมามันจะดีกว่า ดังนั้น เทคโนโลยี วันนี้จะถึงอนาคตเนี่ยเราจริงอยู่มันอาจจะบอกไม่ได้ว่า มันจะมาทดแทนความรู้สึก แต่เทคโนโลยีเนี่ยมันเป็น สิ่งที่ช่วยทุ่นแรง ซึ่งมันไม่ได้ แต่มันจะถ่ายทอดความรู้สึกจริงๆมาไม่ได้ เพราะมนุษย์มันยังต้องมีการสื่อด้วยความรู้สึก คนทำงานศิลปะเนี่ย ทำแล้วสะเทือนอารมณ์ คนดูแล้วสะเทือนอารมณ์มันรู้สึกยังไง มันเศร้ามัน happy มันจะมีพลังมหาศาลมี อะไรที่มัน แบบ unique ขึ้นมาเนี่ยมันเกิดจาก สมองปัญญา ไอ้นั่นคือแค่เครื่องมือ เราอาจจะ paint ตึกทั้งตึกยากมากเลยแต่เทคโนโลยีมันอาจจะยิงเข้าไปที่เขาแกะรูปประธานาธิบดีที่เมาท์รัชมอร์เนี่ยหน้าประธานาธิบดีทั้งสี่หน้าอะไรเงี้ย ก็ใช้เทคโนโลยีก็ทำมานาน ใช้ระเบิดออกมาทีนิดคือคล้ายครับวิชาคำนวณ การสร้างสะพานโกลเด้นเกตในยุคนั้น มันก็อยู่ที่การคำนวณการอะไร balance ทุกอย่างมันก็อาศัยศิลปะพื้นฐาน แต่พูดถึงปัจจุบันแล้วเนี่ย ถ้าคนมัวแต่ไป ใช้อินเทอร์เน็ต เทคโนโลยีมาทำงานศิลปะเนี่ย พอคนมันเรียนรู้ถึงกันแล้วเนี่ยมันก็ทำได้ทุกคน แต่มันจะไม่ได้อรรถรสมันไม่ได้ ความรู้สึกจริงๆจาก คือมันอาจจะดูยุ่งยากทำง่าย แต่มันไม่ได้ไอ อารมณ์ความรู้สึก ที่มนุษย์ สร้างขึ้นมา อันนี้ ศิลปะมันก็มีหลายรูปแบบแต่ถ้าพูดถึงว่า ถ้าทำศิลปะ การค้าโฆษณา อะไรพวกนี้ออกแบบเนี่ย เทคโนโลยีเนี่ยมันก็ช่วยได้มาก แต่ถ้าเป็น fine art แล้วมันบางทีมัน ไม่ได้ fine art เนี่ย fine art คือต้องแบ่งออกมาศิลปะมีหลายอย่างนะ fine art commercial art illustrated art design art มันมีเยอะ แต่บางอย่างมันเอามาใช้กับ ไอ้ fine art pure art มันไม่ได้ แต่มันอาจจะใช้ได้ ในการออกแบบ